สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเฮ็ดยำขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวกับน้ำตาลจ้ะ พริกป่นค่ะ เส้นขนมจีนค่ะ บักนาวค่ะ กุ้งจ้ะ หมูยอค่ะ ปลาทูค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ หอมแขกจ้ะ เม็ดกระถินค่ะ ใบผักใบเลื่อยค่ะ ลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆค่ะ น้ำตาลกับผงนัวลงไปจ้ะ คนให้มันละลายจักหน่อยนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลกับผงนัวละลายเลยค่ะ ตามด้วยพริกป่นเลยค่ะ ปรุงรสแบบตามใจชอบเลยนะพี่น้อง มักเผ็ดหลายก็เติมได้ บีบมะนาวจ้ะ คนให้เข้ากันค่ะ แตะชิมเบิ่งค่ะ หอมบักนาว ออกเปรี้ยวหวานพอดีเลย ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องลงเลยนะคะ หอมแขกค่ะ ผักกระถินจ้ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ผักใบเลื่อยจ้ะ โปะลงไปเลยค่ะ หมูยอกับกุ้ง ใส่ลงไปเลย ปลาทู เราจะปรุงผสมให้เข้ากันเลยจ้ะ คนโคเลโคเลเลยค่ะ น้ำแบบเข้มข้นเลยจ้ะ ปลาทูใส่หมดเลยค่ะ ยำขนมจีนแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ คนให้เข้ากันเลย ชิมเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่เส้นไปแล้วมันเป็นจั่งใด สุดยอดของความแซ่บเลย หอม เทใส่ถาดเลยค่ะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดเอาการอยู่เด้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมเสร็จที่เรียบร้อยกับเมนู
ยำขนมจีนแซ่บๆจ้า
ยำขนมจีน
ใส่หมูยอกุ้งสด
หมูยอ
ปลาทู
ปลาทู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกับน้องพี่น้องเนาะ EP นี้กับปิดไว้ตรงนี้พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า